สวัสดีครับ เก็บกลับนะครับ ดักไว้เมื่อวานนี้ครับ อุ๊ย ไป เข้าไปดูนะครับ ดักเลาะ ดักไว้สองที่ครับ แล้วก็ข้างในตรงนู้นที่นึง แต่นี่จะเป็นป่าข้าวครับ นะครับ ดูหลังนี้นะครับ อันนี้รูเก่าน่าจะอยู่ เนี่ยครับ ได้ตัวครับ เฮ้ย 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 มันหนูตายไหมเนี่ย ดู ติดอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เหยื่อมะละกอนะครับ มะละกอสุกแล้วนี่แหละ ดูหลังนี้ครับ รอย โอ้โห กัดแบบเขียวๆเลยครับ นี่ ดูมันเดินไปเป็นร่องเลย นี่ก็ เอ๊ะ ผมมัดเชือกไว้ ทำไมไปอย่างงู้นนะ เดี๋ยว โห ลากกลับไปนู่นยังไม่ลั่นอีกอะ โอ้ นี่ <laughs> ผมดักไว้ตรงนี้นะ เนี่ยครับ มันคงจะเหยื่อชิ้นมันอ่อนน่ะ เป็นเหยื่อมะกอสุกนะ มันลากไปแล้วมันดึง คานมันไม่ทำงานครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ไป เนื้อเยื่อมะกอมันอ่อนมั้งผมว่า นี่นะฮะ ถ้าเป็นอีแปะ เห็นนะ เนี่ย ได้เลย แต่เหยื่อยังอยู่ แสดงว่าหนู ไม่มีตัวอื่นมาแล้ว นี่ครับ พวกรุ่นๆ ดูหลังนี้ครับ นี่ก็ได้อีกแล้ว นี่ครับ ซ้ำที่เดิมนะเนี่ย ที่ว่าเคยใช้เป็นหัวเชื้อตกปลาอะไรแบบนั้นครับ นี่ ดูมันเดินที่ท่านผู้ชมไหม นี่ครับ นี่ กัดกันเมื่อคืนเลย ไป เดี๋ยวจะสายครับ หลังนี้ว่าไง นั่นนะ ไม่เหลือครับ <laughs> หนูไซส์นี้ทั้งนั้นเนี่ย นี่ ดูหลังนี้ครับ เหยื่อมะละกอสุกนะ หาไหนไม่ได้แล้วครับ ฉุกละหุกเมื่อวานนะ โอ้โห หลังนี้หนูไม่มาเช่ ดูดิ ดูมันเดินครับ เห็นไหม ไปนี่เลื่อมมับเลย ไป น่าจะเหลือประมาณหลังนึงแหละ แล้วก็ไปดูอีกป่าหนึ่งครับ เหลือปะวะ นู่นนะมั้ง ไปนู่นครับ เกาะนู้น อัน อีแปะครับ อีแปะ เห็นไหมครับ นี่ครับ วางกลับไปนู่น ดูดิ นี่นะครับ เหยื่อมะละกอสุก ไป หมดแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปลุ้นป่าข้างในครับ นะครับ ถึงแล้วครับ นี่หลังนึง แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วเกาะไหน ดูผลงานครับ ป่าข้าวเมื่อกี้นี้ นี่ป่าแรกนะ เดี๋ยวมาสรุปแต้มพร้อมกันครับ ดูหลังแรกก่อนเลยครับ มะละกอสุก ลงยากท่านผู้ชม ว้าย ไม่ลั่นครับ ดูหลังนี้ครับ ปกติจะซ้ำตรงนี้ครับ จำขวดได้ ขวดไม่เคยไปไหนเลย <laughs> แต่นี่ลองขยับมาทางนี้มั่ง ไม่ลั่นนะ เดี๋ยวเก็บก่อน ไป ดูข้างในนี้มั้งครับ ดักหลังเดียว หลังเดียวเนี่ย อันนี้กระดาษเก่า นู่น ยังไม่ตาย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เดี๋ยวก่อน ดูครับท่านผู้ชม หนีบขาหลังไปนิดเดียวเองอะ นี่ครับ นี่ ใส่สวยๆ อยู่ ไปครับ ออกไป ดูหลังครับ ป่ามันกว้างนะท่านผู้ชม หนูมันเดินมั่ว มันต้องลงกลับเยอะๆ นี่ <coughs> ไม่ลั่นครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ นะครับ ไป อันนี้ถึงป่าใหญ่เลยนะ <laughs> โอ้ย เดินมาทางนู้นครับ มันต้องอ้อมมาเข้าทางนี้ เข้าตรงไหนวะเนี่ย ไป อ้อมมาตรงนี้เนี่ย ทางที่อยู่ตรงนู้น หลังนี้ไม่ลั่นครับ รอยมันก็มากัดพวกหญ้านั่นนะ นะครับ มันอะดักเลาะไปนี่ครับ ไม่ลั่น หนูไม่มาครับ ดูดิ รอยมันกัดหญ้าเขียวๆ ผมก็เลยดักทับไปเลยนะ มา หลังนี้ไม่มา มันต้องมาหลังไหนสักหลังนึงเลยครับ หลังนี้ไม่ลั่นครับ ดูหลังนี้ครับ โอ้ หลังนี้ก็ไม่ลั่น หลังนี้ครับ เอ๊ะ กลับไปตรงไหนนี่ <laughs> หลงทิศ เนี่ย หนูไม่มาเลย ดูมันกัดอันนี้ก็ยังเขียวๆ อยู่นะ ต้นอะไรเขาเรียกต้น เรียกไม่ถูกอะ เนี่ย กัดกกไอ้ต้นนี้อยู่ จะหาซื้อข้าวโพดสดมาลงก็หาซื้อไม่ได้ครับ เมื่อวานตอนเย็นน่ะ รีบ กลับตรงนี้ เนี่ย ไม่ลั่นท่านผู้ชม ขาดีอยู่เลยครับ ที่ให้ลั่นไม่ลั่นเนาะ ไป ไก่จะหมดแล้วแหละ เนี่ยเห็นกระดาษแค่นี้แหละ ป่ามันกว้างอะหนูมันก็เดินมั่วนี่ก็ไม่ลั่นนะเห็น เนี่ย แต่ทางนี้ก็ทางก็ดีนะ นี่ครับ ดูเมื่อคืนนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับ นี่ขี้โอ้โหนี่ สามสี่ก็เขียวๆเลย นี่ยังเปียกอยู่เลย กลับวางไว้นี่ครับ มีเหยื่อเด็ดๆก็แนะนำกันได้นะครับ <laughs> ได้ตัวครับหลังนี้ นอนตลอดเลย นี่กลางหลัง ต้องงี้ดิเนี่ยหนูไซส์ประมาณเนี้ย นี่ถ้าหนูตัวอย่างนี้เนี่ยนะทำไปมันดีจังเลยท่านผู้ชมไหม นี่ครับ ไป หลังสุดท้ายครับ เนี่ยป่ามันก็ยังมีกว้างนะแต่กลับมันน้อยครับ มันต้องลงสัก30หลัง40เนาะ <laughs> หลังนี้กลับหาย อีแปะครับ ทุกเฮ้ยได้ตัวเว้ย นี่เดี๋ยว นี่ อีกขาคอ นี่ครับ ฮุก รุ่น ไปครับหมดแล้วครับ ที่ดักมันยังเยอะนะแต่หนูมันก็ยังว่าแหละหนูมันก็จายไปทั่วครับเราก็ ดักกะระยะเอา ต้องหาเหยื่อที่มันมีกลิ่นดีๆครับ แต่นี่ก็เป็นแค่กล้วยเอ้ยไม่ใช่ มะละกอ ไปเดี๋ยวออกไปสรุปยอดที่รถครับ ครับสรุปแต้มครับ อันนี้เป็นป่าข้าวนะครับ เนี่ย แล้วก็3ตัวนี้ เป็นป่าสุดท้าย นี่ครับ ได้กี่ตัวครับ1ตัว2ตัว3ตัว เนี่ยถ้าอีแปะรุ่นนี้มันก็ตีอยู่ สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัวครับ อันนี้ติดขาหน้าหน่อยเดียวเอง หายได้ครับ เหยื่อมะละกอสุกนะครับ มะละกอหลังบ้านนี่แหละ <laughs> แปดตัวครับ ช่วงนี้ก็หาแต่ดักหนูแล้วครับ เพราะว่าจะไปตีมิ้มตีผึ้งอย่างเขามันไม่กล้า ไป เมื่อวานก็ลองไปหาตกปลาสลิด เห็นน้าๆในเฟซเขาตกกันได้ดีครับ แต่พอลองไปตกไม่ได้กินนะ ว่าจะทำคลิปให้ดูก็ไม่ได้ทำเลยครับ <laughs> ไม่ได้ครับ ลงทุนไปก็หลายบาทอยู่ ไป นี่นะครับ แค่นี้ครับ หนูตัวไม่โตครับ หนูกำลังรุ่นนี้แหละ ไป ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบการหากิน ฝากด้วยนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยก็ได้ครับ สวัสดีครับ